สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ 27 พฤษภาคม ถึงวันที่ 2 มิถุนายน 2567 ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับเรื่องของความคิดมากคิดเยอะนะคะ การแบกภาระรับผิดชอบ หรือบางคนเกี่ยวกับอาการไม่ไหวนะคะ อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายได้ ด้านการงานสัปดาห์นี้นะคะ เป็นโอกาสที่เหมาะที่จะเปลี่ยนงาน ใครที่อยากยุติเลิกกิจการนะคะ หรือว่าวางแผนเริ่มต้นใหม่ เป็นสัปดาห์ที่ทำได้ ส่วนเรื่องของความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีจุดสิ้นสุด จุดแตกหัก หรือมีการประชุมนะคะ เพื่อหาความสมดุลลงตัว เพื่อนร่วมงานบางคนอาจจะทำให้เกิดปัญหา หรือสร้างความทุกข์ให้ชาวเมษนะคะ ต้องจัดแจงจัดการ ส่วนเรื่องของการเงิน ช่วงนี้เหมาะกับการเคลียร์หนี้เคลียร์สิน ใครที่แบกภาระรับผิดชอบอยู่นะคะ ก็เหมาะกับการผ่อนบ้านผ่อนรถให้จบนะคะ การเคลียร์ การติดต่อลูกหนี้เจ้าหนี้ต่างๆ ให้มีความชัดเจนนะคะ ส่วนด้านสุขภาพ เนื่องจากทำงานหนักรับภาระเยอะนะคะ ชาวเมษก็อาจจะดูแลพักผ่อนไม่เพียงพอ เกิดล้มหมอนนอนเสื่อไม่สบายได้ง่าย บางรายเกี่ยวกับการสูญเสียนะคะ เกิดแก่เจ็บตาย เป็นเรื่องธรรมดาเป็นต้น คนโสดสัปดาห์นี้เกี่ยวกับความรักที่พบเจอนะคะ ก็เป็นช่วงที่ต้องศึกษาดูใจ ยังไม่ควรผีผาม เริ่มต้นใจร้อนใจเร็วนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้ว ความรักที่อดทนมานานนะคะ ก็เหมาะกับการคุยเคลียร์ จบปัญหา การหาข้อสรุปร่วมกันของความสัมพันธ์ บางรายนะคะ ก็เกี่ยวกับคนรักเจ็บป่วยไม่สบาย หรือการเข้าโรงพยาบาล การใช้จ่าย การแบกภาระครอบครัวร่วมกัน เกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้ค่ะ คุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ